สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิก2024 ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดนะครับ ในเวลา 5 นาฬิกา ของเสาร์วันที่ 3 สิงหาคม 2567 อันดับที่ 1 จีน ทำไปได้ตอนนี้นะครับ 13 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 31 เหรียญ อันดับที่ 2 ฝรั่งเศส มี 11 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 13 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 36 เหรียญ อันดับที่ 3 ออสเตรเลีย มี 11 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 22 เหรียญ อันดับที่ 4 สหรัฐอเมริกา มี 9 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 16 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 43 เหรียญ อันดับที่ 5 นะครับสหราชอาณาจักรมี 9 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับเป็น 27 เหรียญ อันดับที่ 6 ญี่ปุ่นมี 8 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น 18 เหรียญ อันดับที่ 7 เกาหลีใต้ ทำไปได้ตอนนี้ 7 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับเป็น 16 เหรียญ อันดับที่ 8 อิตาลีมี 5 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 9 เนเธอร์แลนด์มี 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 10 แคนาดา มี 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับที่ 11 เยอรมัน มี 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 12 มี 2 ชาติด้วยกันนะครับ นิวซีแลนด์และโรมาเนีย ทำไปได้ชาติละ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 14 ฮังการีทำไปได้ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 15 มีฮ่องกงและไอร์แลนด์ ทำไปได้ชาติละ 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 17 โครเอเชียมี 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 18 อาเซอร์ไบจันมี 2 เหรียญทอง อันดับที่ 19 บราซิล ทำไปได้ 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 20 สวีเดน มี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 21 จอร์เจีย มี 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน อันดับที่ 22 สวิตเซอร์แลนด์ มี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 23 สเปน มี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 24 แอฟริกาใต้ ทำไปได้ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 25 AIN ก็เป็นนักกีฬาจากรัสเซียและเบลารุสนะครับ เข้ามาร่วมแข่งขันในนาม AIN ทำไปได้ตอนนี้นะครับ มี 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 26 มี 3 ชาติด้วยกันนะครับ เบลเยียม คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 29 มี 2 ชาติ เชโกสโลวาเกีย และกัวเตมาลา ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 31 มีอาร์เจนตินา เอกวาดอร์ สโลวีเนีย เซอร์เบีย และยูกันดา ทำไปได้ชาติละ 1 เหรียญทองนะครับ ก็สรุปเฉพาะชาติที่ทำเหรียญทองได้นะครับ ส่วนชาติอื่นๆก็มีเหรียญเงิน เหรียญทองแดง ปะปนสลับกันไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ